เองต้องคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะครับโอ้โหล่าสุดเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเตือนโรดี้ครับต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่หมัดนะครับ เป๊ปเองครับออกมาเตือนโรดี้จำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ของเขาหลังโดนไล่ออกในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนนี้ไป พวกเขาเป็นฝ่ายขึ้นนำ 2-0 ตอนที่โรดี้โดนไล่ออกหลังไม่พอใจมอร์แกนกิฟส์ไว้ครับจากจังหวะประทะกันจนหัวไปกระทบกระทั่งมีอาการผลักอกและกิฟส์ไว้ก็ล้มลงไปนั่นหมายความว่าโรดี้เนี่ยจะติดโทษแบนเป็นเวลา 3 นัดนะครับส่งผลให้เขาพลาดเกมสำคัญอย่างการเจอกับอาร์เซนอลคู่แข่งแย่งแชมป์นะครับ โรดี้เป็นนักเตะสำคัญของแมนซิตี้นะครับมาหลายปีแล้วแหละพวกเขาจำเป็นต้องปรับตัวในเกมถัดๆไปอยู่แล้ว ถึงแม้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะภูมิใจกับชัยชนะของทีมแต่ก็บอกหลังเกมว่าโรดี้จำเป็นต้องควบคุมตัวเองให้ดีนะครับมาฟังสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าได้พูดหน่อยเขาบอกว่าโรดี้ต้องควบคุมตัวเองและอารมณ์ของเขานะนี่คือสิ่งที่เขาต้องทำผมโดนใบเหลืองได้แต่โรดี้โดนใบเหลืองไม่ได้ผมไม่ได้ลงสนามคนที่อยู่ในสนามก็ต้องระมัดระวังโรดี้ต้องเรียนรู้ ชัยชนะในเกมเนี่ยครับหมายความว่าแมนซิตี้ทิ้งห่างทีมตามอย่างสเปอร์ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเป็น 5 แต้มนะครับก่อนทั้ง 3 สโมสรเนี่ยจะลงแข่งในวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป๊ปก็บอกเพิ่มเติมแหละบอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในครึ่งแรกเป็นเกมอันยอดเยี่ยมในครึ่งหลังสำหรับการอดทนตั้งรับและความทุ่มเทเพราะว่าเราเล่น 10 คนพบกับ 11 คนไป 51-52 นาทีดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราทำได้วิเศษ ผมว่าการเล่นของเราในครึ่งแรกนั้นสุดยอดมากในการเจอกับทีมที่เล่นด้วยยากจากความรวดเร็วที่พวกเขามีในแนวรุกดังนั้นก็ใช่ถึงเวลาพักเพื่อเกมถัดไปอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้บอกว่าโรดี้ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะครับ อย่าไปฮึดฮัดแบบนั้นพอฮึดฮัดแล้วโอ้โหโดนเลยนะครับ น่าจะเป็นแอนโทนีเชลเลอร์ครับแจกใบแดงให้โรดี้ไปเลยนะครับเมื่อคืนนี้ไม่รีรอนะออกไม้ออกมือด้วยนะครับ ฮึดฮัดใส่มอร์แกนกิฟส์ไว้ก็เอากันทั้งคู่เลยครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม